คุณหาแห่งจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย งานที่ได้รับมอบหมายน่าสนใจมากค่ะ
รับกล้องแล้วไปถ่ายที่สงครามที่ภาคใต้นะครับ
เป็นช่างภาพถ่ายหนัง
นัก เวลาสงครามครับ
ในสมรภูมิรบเลย
ครับ
แล้วพี่ก็ต้องเสี่ยงภัยมากสิคะ
เสี่ยงครับน่าโดน B52 โดนทุกระเบิดอะไรแต่ว่าคนเรามีโชคชะตาไง
ก็เลยรอดมาเล่าให้เราฟังได้ในวันนี้
บางว่า เรารู้อย่างนี้ครับลูกระเบิดถ้ามันตรงเข้าเรามันเป็นวงกลมเลยเราต้องหลบครับถ้าเห็นมันตัวระเบิดมันยาวแบบนี้มันจะผ่านเรา มันทิ้งที่ระเบิดที่โรงเรียนที่ไหนๆแล้วก็เราต้องไปถ่ายทั้งหมดแล้วส่งข่าวไปศูนย์กลางสารคดีของเวียดนามเขาก็ส่งข่าวสายไปให้ ทุกๆประเทศได้รู้
ในงานสำคัญสำคัญของเวียดนามมีสองด้าน
ค่ะ
หนึ่ง ต่อต้าน รับส่วนต่อต้าน กับต่างชาติที่มาลุกรานประเทศผม
ค่ะ
สองสร้างสาประเทศชาติผม สองปัญหาเรื่องนั้นเท่านั้นเองเป็นใจกลาง กรรมการนั้นเขา
คุณเถียด
รับผมอยู่ที่หาย
อดีตเวียดเกี่ยวจากยโสธรเดินทางกลับมาเวียดนามตอนอายุ
และผมว่า
17 ปีค่ะ
ผมมาด้วยที่ 1961 มาเที่ยว 34 ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่รัฐบาลจะให้ผมทำงานอะไร สมมติว่าไปต่างประเทศที่อยู่ประเทศลาวผมก็สำเร็จมา หรือจะไปมอสโกที่จะไปที่ไหน ผมก็สำเร็จงานของผมคนอื่นเพื่อนผมทุกคนเขาก็ทำกรรมกร ก็วิศวกร แล้วก็เป็นนายครูสอนที่โรงเรียนต่างๆอย่างนี้
เป็นทหาร
ครับเป็นทหารนี่ทุกๆคน คนเวียดนามผมทำได้ครับโดยเฉพาะเวียดเกียวเขาเก่งครับเขาทำได้
คนเวียดเกี่ยวที่โหยเฮืองจากประเทศไทยแยกย้ายตั้งถิ่นฐานในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งที่จังหวัดฮวาบิง ชุมชนเวียดเกี่ยวโหยเฮืองที่ฮวาบิงมีลักษณะพิเศษที่เราต้องไปเยือนห้ามพลาดค่ะ50 ปีก่อนเวียดนามอยู่ในช่วงฟื้นฟูประเทศ จังหวัดฮวาบิงเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ตามแผนพัฒนาประเทศปี 2504 เวียดเกี่ยวจากไทยจำนวนมากสมัครใจมาบุกเบิกและลงหลักปักฐานที่นี่ อาชีพสำคัญที่สอดคล้องกับเคยอยู่ริมแม่น้ำโขงในอีสานก็คือการทำประมงในแม่น้ำดำค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้อยู่คำหนึ่งนะ บายบายน่ารักจริงๆเลยคุณยายสอนต่อนะ ย่านนี้เรียกว่าเตินเหลิบ อยู่ในเขตอำเภอกี่เซินจังหวัดหัวบิง เป็นจุดที่คนเวียดเกี่ยวโหยเฮืองจากประเทศไทยอาศัยรวมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ 50 ปีผ่านไป บางคนยังพูดไทยได้ชัดถ้อยชัดคำแต่หลายคนถนัดภาษาอีสานเพราะตอนอยู่เมืองไทยอยู่อีสานนี่คะ
คอยอยู่ที่เมืองไทย หน่อยๆนี่ ซีเอ่ยน้อง
คนนี้เกิดที่นครพนม
này Nakhon Thái Lan, còn cái gì này là Hải Phòng, về Hải Phòng bắt đầu mới
คนนี้ก็คือท้องจากประเทศไทย แล้วมาคลอดที่ไฮฟอง
đến Hải Phòng.
มากันจักคนค่ะตอนคุณยายมานี่
มานี่สองผัวเมียกับลูกนี่สี่คน
และอยู่นครพนมชื่ออะไรคะ
สมจิต
ชื่อสมจิตอ๋อตอนอยู่นครพนมชื่อสมจิตตอนนั้นคุณยายหวังว่าถ้ามาที่นี่จะเป็นยังไงคะ
ไม่รู้อะไรมาละมาเถอะ
ตอนนั้นก็ ท่านผู้แทนโฮจิมินห์
ค่ะ
ขอเรียกร้องให้ประชาชนกลับ มาแต่งเนื้อแต่งตัวให้ประเทศชาติ
ค่ะ
ยังมาอายุผมตอนนั้น21 ปี
ค่ะ
ก็ใหญ่แล้วเป็นหนุ่มแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กลับกับพ่อกับแม่มา ปี 61แล้วก็ลำบากมากหลังปี2
ค่ะ
ปีก็เกิดสงคราม
แล้วหลังจากนั้นก็ติดต่ออะไรกับใครยากมากกับเมืองไทยก็ติดต่อไม่ได้
โอ้ไม่ได้เลยครับไม่ได้
ลำบากหลาย
โอ้ ต้องทำยังไงบ้างคะ ตอนนั้น
ทำมา เห็ดม่องเห็ดปลาอัน เอาพื้นเอา ไม่เฮียไม่หอกมาขายเลี้ยงลูก
ผมซ่อมจักรยานซ่อมมอเตอร์ไซค์มาก็ร่วมกันไม่ใช่คนเดียวทำต้องทำแหละ
ทำแบบสหกรณ์
สหกรณ์นะ
ของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้าน
การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแผ่นดินเวียดนามไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะประเทศยังอยู่ในภาวะสงครามแต่รัฐบาลเวียดนามก็พยายามจัดสรรดูแลทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยและอาชีพ
คำว่าผู้ที่มีแรงงานเขาก็ประกอบเข้าโรงงานต่างๆเพื่อทำมาหากิน เส้นคืออยู่ฮานอยก็ต้องสร้าง nhà máy dệt mùng 8 tháng 3 โรงงาน
โรงงานทอผ้า
อยู่ที่hải Phòng có nhà máy sắt tráng men
อยู่ที่จังหวัดไฮฟอง เป็นโรงงานถลุงเหล็ก
Cái số mà về Hòa Bình này này là vì có cái sông Đà. Sông Đà lúc đấy rất nhiều cá.
กลุ่มคนที่มาอยู่ที่หว่าบิงนี่ก็มีแม่น้ำดาซึ่งมีปลาเยอะ
Thế rồi những người mà làm nông nghiệp thì đi các nông trường.
คนที่ทำเกษตรก็ให้ไปอยู่ในนิคม
แต่เดี๋ยวนี้เริ่มก็ ลูกหลานก็มีเยอะก็ ทำมาหากินได้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ดีกว่าเก่าพอกินพอใช้แล้ว ยังคิดถึงเมืองไทยมาก
คุณลุงเจียนเนี่ยคงจะคิดถึงประเทศไทยมากจริงๆ
ครับ
เพราะว่าเราเห็นทั้งรูปที่ประดับตามข้างฝาแล้วก็รูปลูกหลานที่ยังเขียนเป็นภาษาไทยอยู่เลยน้องหง
น้องหง
อันนั้นใช่ไหมน้องหง หลานเหรอคะ
หลานเหรอ
น้องดอน น้องดอน นั้นน้องหง ภาวะสงครามที่ยืดเยื้อและทุกข์ยากในเวียดนามสิ้นสุดลงในปี 2518 หลังเวียดนามเหนือรวมประเทศได้โดยเอาชนะเวียดนามใต้ซึ่งมีอเมริกาสนับสนุน เมื่อบ้านเมืองสงบและเวียดนามเริ่มเปิดประเทศประชากรเวียดนามทุกคนรวมทั้งเหวียดเกี่ยวโหยเฮืองก็สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเช่นคุณเฮียนเจ้าของกิจการขนส่งสินค้าทางการเกษตรขนาดใหญ่โตในหัวบิง
Có tất cả mấy chiếc?
Có tất cả 10 chiếc.
10 คัน
วิ่งไปวิ่งมาระหว่างไหน
Sơn La, Điện Biên, Lai Châu là tuyến phía Bắc là đi hết.
ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ เซินลาเดียนเบียนไลเจา
Hải Phòng, Bắc Ninh, Nam Định, Phủ Lý, Hà Nội.
ไปทางตะวันออกก็ไหฟองบักนิงฝูหลีฮานอย
Việt Nam này nếu như hiện giờ nhá mà có năng lực và chịu khó ấy, thì sẽ làm ăn phát triển giàu có rất là dễ dàng.
สวัสดีทุกคนครับ
เวียดเกี่ยวโหยเฮืองจากประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในฐานะเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสร้างชาติเวียดนาม หลายคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและได้รับการยอมรับจากสังคมเวียดนาม
Bá và vận động tài trợ cho APEC năm 2006.
ก็คือเป็น บริษัทที่ได้รับการคัดเลือกจากทางรัฐบาลนี่ให้ทำงานโฆษณาตอนที่มีการประชุมเอเปกนะฮะ
Nói đến Hà Thái là ai người ta cũng biết là
หาถายชื่อหาถายเนี่ยทุกคนต้องรู้จัก
แสดงว่าพี่ๆลุงๆก็มีทั้งคนที่เป็นทหารที่อยู่ในสมรภูมิมีทั้งคนทำงานด้านเกี่ยวกับการต่างประเทศแล้วก็เป็นศิลปินแล้วก็เป็นนักธุรกิจ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ทำให้เราได้เห็นหลายสาขาอาชีพของคนเวียดเกี่ยวที่โหยเฮืองมาที่นี่ ทุกวันนี้ เวียดเกี่ยวที่โหยเฮืองกลับสู่เวียดนามจัดตั้งเป็นองค์กรสมาคมชมรมต่างๆเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและช่วยกันพัฒนาประเทศชาติ
Bao nhiêu hội là các tỉnh đều có, nhưng mà riêng miền Bắc này là bây giờ có khoảng 10 tỉnh là có cái hội Việt kiều Thái Lan này.
คือทุกจังหวัดจะมีสมาคมหมดแต่เฉพาะภาคเหนือนี่มี ทั้งหมด
Hồ Chí Minh cóมี
สมาคม10สมาคม คือเป็นสมาคมที่มาจากจังหวัดต่างๆจากสกลหรือจากนครจากอุดรอะไรอย่างนี้ เขาคิดถึงประเทศไทยอ่ะจะร้องเพลงไทย
ประเทศไทย ถ้าว่าใคร ร้องเพลงไทยแล้วเขา
ทีมงานพันแสงรุ้งได้รับเกียรติจากผู้อาวุโสทุกท่านร่วมรับประทานอาหารมื้อพิเศษที่น่าประทับใจค่ะ
ที่เคยประคองน้องอยู่ในอ้อมแขนข้า
เมื่อมีคนเริ่มคนที่เหลือก็อยู่เฉยไม่ได้นะคะ
พี่จะเป็นคนชน รถยนต์ไม่มีชาฟีไม่แต่เพียงเจียงควายชั้นดีจะไปกี่ควาย
แทบทุกคนบอกว่าแม้เหตุการณ์ต่างๆจะล่วงผ่านมาหลายสิบปีแต่เมื่อมาพบเจอสังสรรค์ก็อดคิดถึงบรรยากาศเก่าๆไม่ได้
แตกต่างกันไป หรือสูงเพียงใด ต่างจบลงไปเมื่อเห็นกัน
เสียงเพลงไทยในร้านอาหารเวียดนามวันนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความผูกพันของเหวียดเกี่ยวโห่ยเฮืองต่อทั้งสองประเทศที่พวกเขาได้ผูกพันและพึ่งพิง
ผมเป็นคนเวียดนาม แต่ผมเป็นลูกคนไทย ปีตุภูมิที่สองของผมคือปีติภูมิประเทศไทย
การเดินทางครั้งนี้ทีมงานพันแสงรุ้งมีความรู้สึกอบอุ่นดังได้ไปเจอญาติมิตรหลายๆคนยังมีร่องรอยความทรงจำพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย และที่ไม่น่าเชื่อนะคะพวกเราได้ไปสัมผัสกับวิถีความรื่นเริงของงานสงกรานต์ที่เวียดนามเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตามในพันแสงรุ้งสัปดาห์หน้าค่ะ ใครอยากจะได้ DVD เรื่องเหวียดเกี่ยวโหยเฮืองและเรื่องราวบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ที่เวียดนามติดต่อมาที่ 1000sr@thaipbs.or.th นะคะหรือจดหมายส่งมาที่ตู้ปน25 ปทฝ.3 แยกลาดพร้าวกรุงเทพ 10901 ค่ะทีมงานจะจัดสารคดีชุดนี้เอาไว้ให้ 20 ท่านด้วยกันนะคะแล้วพบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ